เฮ้ย เธอเข้ามาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
เงียบน่าเล่นตามน้ำไป ไม่ต้องขัดขืนไม่งั้นฉันจะตะโกนออกไปข้างนอกว่านายลวนลามฉัน มากับฉัน
อ้าวบิวโอ นี่แกจนตรอกขนาดต้องมาคบยีนี่แทนฉันเลยเหรอ
ไม่อยากรู้นะ ว่าเดี๋ยวนี้นักศึกษาดีเด่น หันมาเอาดีด้าน การกุศลได้แฮะ
แต่อย่างน้อยนะ ฉันก็ไม่ใช่อีแร้งคอยกินของเหลือต่อจากเพื่อนหรอกนะ
แกว่าใครอีแรงไอ้นักศึกษาดีเด่น
แล้วจะทำไมอ่ะ
บิวอย่ามีเรื่องกันเลยมันไม่คุ้มหรอก
ใช่ แล้วแกก็รีบพายายตัวแทนราคาถูกที่เพิ่งคว้าหามาเนี่ยออกไปด้วย มันรกหูรกตา
นี่ฉันถามจริงๆเหอะทำไมเธอถึงยอมให้พวกนั้นน่ะว่าเธอแบบนั้นน่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นน่ะ
พวกนั้นอ่ะดูถูกฉันมาตลอดนายไม่รู้อะไรหรอก
แล้วเราจะบอกคนอื่นยังไงว่าเราสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ
งั้นนายก็ไม่ต้องบอกสิ
เธอจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่มานั่งเล่นเกมบ้าๆกับเธอหรอกนะ
นายเข้าใจผิดแล้ว นายน่ะต้องเล่นเป็นแฟนฉันต่อไป เพราะว่านายคงไม่อยากให้ฉันไปเล่าให้คนอื่นฟัง ว่านักศึกษาดีเด่นแอบลวนลามผู้หญิงในห้องน้ำหรอกนะ
ไม่มีทางหรอก ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอซะหน่อยและอย่างเธอก็ไม่มีหลักฐานใครเขาจะเชื่อเธอฮะ
นายลืมไปแล้วเหรอ ว่าเราเจอใครหน้าห้องน้ำ แล้วสองคนนั้นก็เห็นว่าสภาพเราเนี่ยเป็นยังไง
ไม่อะ ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
ก็จริงอาจจะไม่มีใครเชื่อ แต่ฉันมีรูปถ่าย และพวกนั้นก็จะต้องเชื่อรูปถ่ายของฉัน
เป็นไปไม่ได้อะเธอไม่ได้ถ่ายไว้หรอก
ฉันมีรูปถ่ายนายจริง แต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็น ฟังนะ นายไม่ต้องเสียอะไรเลย และอีกอย่าง นายก็แค่ร่วมมือกับฉัน ฉันก็จะให้ค่าเสียเวลานายแค่นั้นเอง
แต่ใครเขาจะเชื่อว่าเราเป็นแฟนกัน มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ทุกคนจะต้องเชื่อ เพราะฉันวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วฉันก็จดทุกอย่างไว้ในนี้ และฉันก็จะไม่มีทางลืมอะไรไปเด็ดขาด
ก็ได้ ฉันตกลง ที่ฉันยอมเนี่ยเพราะคำขู่ของเธอหรอกนะ
งั้นนายฟังฉันนะ แผนมีอยู่ว่า แผนสมบูรณ์แบบที่จะทำให้พวกเราไม่เป็นไอ้พวกขี้แพ้อีกต่อไป วันนี้ครบรอบ1 เดือนที่เราคบกัน นายจะต้องแสดงออกถึงความรักที่มีให้ฉันต่อหน้าทุกคนในชั้นเรียน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอกครับ ขอฟังวางก่อนนะครับ ทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าผมกับโอเนี่ยคบกัน แล้ววันนี้ก็เป็นวันครบรอบ1 เดือนของเรา ผมก็เลยแต่งบทกวีให้โอเขา ผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันด้วยนะครับ ส่งมือของคุณมา แล้วผมจะเต้นรำ ส่งมือของคุณมา แล้วคุณจะรักผม ดั่งดอกไม้ดอกเดียว เราจะเป็นดั่งดอกไม้ดอกเดียว ไม่มีอะไรปลอมปน ยังไม่จบครับ เดี๋ยวมีต่อ เพลงเดียวกัน เราจะร้องจังหวะเดียวกัน เราจะเต้นด้วยกัน คุณชื่อโอ ผมชื่อบิว เราจะเต้นรำกันตราบชั่วนิรันดร์นี่ช่อดอกไม้สำหรับคุณครับ ดอกไม้แสนสวยของผม
ขอบคุณนะคะ บทกวีเพราะจังเลยค่ะ ฉันเขินจังเลย ฉันรักคุณนะคะ
พูดอะไรของเธอเนี่ย
จูบฉันสิ
นี่มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะ
ไม่เป็นไรจูบฉันเลย
ไม่เอา
เธอนะ
ฉันคิดค่าจ้างเพิ่มนะ
อืม ยิ้มสิ ทุกคนปรบมือให้เราอยู่ นายจะต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่านายปกป้องฉันเหมือนที่คนเป็นแฟนเขาทำกัน
เดี๋ยวนะ ฟังดูดีอยู่หรอก แต่ฉันขอค่าจ้างล่วงหน้าด้วย ฉันไม่ไว้ใจเธอ
ฉันนึกอยู่แล้วว่านายต้องพูดแบบนี้ อ่ะ นี่ค่าจ้างครึ่งหนึ่ง พอสิ้นสุดข้อตกลงแล้วฉันถึงจะให้อีกครึ่งหนึ่ง พร้อมนะ เริ่มที่นายได้นายจะต้องแสดงออกว่านายรักและเป็นห่วงฉัน ฉันจะแกล้งทำเป็นล้มแล้วนายก็ต้องพยุงฉันขึ้น โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย โอ้ เจ็บมากไหมอะเจ็บตรงไหน
ฉันเจ็บข้อเท้าอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ บิวฉันเจ็บมากเลยอ่ะ ฉันว่าบิวพาฉันไปห้องพยาบาลดีกว่า
ไปห้องพยาบาลเหรอ
ใช่ แต่ บิวต้อง อุ้มฉันหน่อยนะฉันเดินไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวฉันพาไปเอง ทำไมไม่มาอีกเนี่ย
และข้อสุดท้ายวันที่3งานเลี้ยงวันปัดฉิมฉันกับนายต้องไปงานด้วยกัน นายต้องเป็นคู่เต้นรำของฉัน มาแล้วมาแล้วโทษที
เฮ้ย
เป็นไงชุดฉัน
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
เอ้า ก็ฉันชอบแบบเนี้ย
ไม่ได้ คนที่จะเป็นแฟนฉันเนี่ย ต้องไม่แต่งตัวแบบนี้ไปงานเลี้ยง เดี๋ยวฉันจัดการเองดีกว่ามานี่
นี่พี่บิว มีธุระอะไรถึงได้โทรตามให้หนูลงมาจากหอเนี่ย
คือ พี่ก็ไม่อยากรบกวนเรานะแต่มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆอะ
งั้นก็บอกมาสิ อย่าบอกนะว่านี่แฟนใหม่พี่อะ ที่ทุกคนเขาพูดถึงกัน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หนูชื่อโบ
สวัสดีจ้ะ พี่ชื่อโอนะ
อ๋อ โบว่าโบรู้แล้วว่าพี่ต้องการอะไร
ก็ตามนั้นนั่นแหละ
แต่ว่าก่อนอื่นโบมีเงื่อนไข พี่ต้องให้โบยืมรถพ่อ6 เดือน
ฮะ6 เดือนเลยเหรอ
ใช่ ทำไม พี่คิดว่าโบจะยอมช่วยพี่ฟรีๆงั้นเหรอ ไม่มีทาง อีกอย่าง น่าจะต้องใช้เวลามากกว่าปกติ
โอเคโอเคตกลงแต่ว่าเราทำได้แน่ๆใช่ไหม
เรื่องนี้เป็นพรสวรรค์ของโบเลย พี่ไม่ต้องห่วง
พี่เชื่อใจเราได้นะ
ได้แน่นอนค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่กลับไปแต่งตัวก่อนแล้วไงเดี๋ยวพี่จะกลับมารับ
อ๋อ ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าเราสองคนคงจะต้องใช้เวลาอีกนาน
จะรอดไหมวะเนี่ย โห สวยมากเลยเนี่ย
ไม่ต้องพูดหรอก ฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะ ไม่ชิน
แต่ฉันคิดว่าเธอสวยจริงๆนะ
ขอบใจ
งั้นเดี๋ยวรอน้องฉันลงมาเนี่ยเราจะได้ไปกันเลย
โอเค แต่ก่อนอื่น ฉันอยากจะขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันบังคับให้นายทำ ฉันรู้ว่านายคงอึดอัดมาก แต่ฉันไม่อยากให้คนทั้งมหาลัยมองว่าฉันเป็นไอ้ขี้แพ้
ไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สนุกที่สุดเลยนะเท่าที่ฉันเคยทำมาตลอดปีนี้เลย รู้ไหม ฉันว่า ฉันเข้าใจเธอนะ สมัยตอนฉันเรียนมัธยมเนี่ย ฉันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร แถมยังโดนเพื่อนคอยกลั่นแกล้งตลอด ฉันไม่มีความสุขเลยอะ ฉันก็เลยไม่อยากให้คนอื่นมาทำกับเธอแบบนี้
ไม่เชื่อ นักศึกษาดีเด่น ทั้งเรียนดี กีฬาดี แถมยังหน้าตาดีอย่างนายเนี่ยนะ จะเป็นพวกไอ้ขี้แพ้ตอนเรียนสมัยมัธยม
มันฟังอาจจะดูไม่น่าเชื่อนะ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง ตอนหลังเนี่ย ฉันก็ไปเล่นฟิตเนส ก็อย่างที่ฉันบอกเธอนั่นแหละ ฉันมันไม่ได้โดดเด่นอะไร
นี่นะ นายอาจจะคิดว่าฉันเป็นคนที่ขี้อวดทำให้คนอื่นเห็นฉันในแบบที่มันจะไม่ใช่ความจริงก็ได้
ก็ใช่ไง เธอมันขี้อวด ฉันล้อเล่น <laughs> แต่ความจริงก็คือมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะ ที่จะให้คนอื่นเขามองเราในแบบที่เราเป็นน่ะ แต่ฉันก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆอะนะ
นี่ นายรู้ไหม คือ ฉันอยากขอโทษนาย ที่ทำให้นายอึดอัดในสิ่งที่ฉันบังคับให้นายทำ แต่ฉันแค่อยากรู้สึกว่าการมีความรักมันเป็นยังไง ที่ผ่านมาฉันเห็นคนอื่นๆเขามีความรัก ฉันเองก็ได้แต่ฝัน ฉันคงคิดว่า ฉันคงไม่มีวันได้พบกับมัน ฉันก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันมีแฟน
ความรักอะเหรอ ความรักมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอไปหรอกนะ นี่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง แฟนของฉันนะ เออฉันหมายถึงแฟนเก่าน่ะ แฟนเก่าฉันน่ะเธออาจจะไม่รู้ คือฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอล คือมันก็เล่นได้นะแต่ไม่ชอบอะแล้วแฟนฉันก็อยากให้ฉันเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพเพราะคิดว่าอาชีพเนี้ยมันทำเงินได้เยอะ แฟนฉันก็เป็นพวกไฮโซติดหรู ชอบชวนฉันไปทานร้านอาหารหรูๆแล้วสุดท้ายเขาก็หักอกฉัน แล้วก็ทิ้งฉันไป
แต่ฉันก็เห็นนายชอบเล่นฟุตบอลนะ ถ้านายไม่ชอบ แล้วนายจะไปทำอาชีพอะไรต่อไป
มันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ ฉันเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ อ่านบทกวี อ่านกลอน แล้วกลอนที่เธอเขียนให้ฉันเนี่ย มันเพราะมากๆเลยนะ
ขี้โม้ไม่เชื่อหรอก
ฉันพูดจริง
แต่ที่จริงแล้วฉันก็ชอบบทกวีเหมือนกันนะ แล้วที่ฉันแต่งบทกวีให้นาย เพราะฉันคิดว่าฉันจะทำสิ่งนั้นต่อไป
รู้ไหม เธอก็ไม่ได้แย่อย่างที่ฉันคิดหรอกนะ เราเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวสายทำอะไรอะไปสิ
ไปเลยไหม
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชื่อว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆนะ
ใครจะคิดยังไงอ่ะมันก็เรื่องของเขาเถอะ
เออ อ่ะ นี่ค่าจ้างส่วนที่เหลือ ขอบใจนะ นายช่วยฉันไว้มากเลย
อืม เธอรู้ไหม มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะ ที่มันไม่ได้อยู่ในแผนการของเธอ
อะไร
ก็เพราะฉันเนี่ยตกหลุมรักเธอเขาแล้วไง
ไม่เอาน่ะอย่ามาพูดโกหกเลย ที่นายพูดแบบนี้เพราะนายเห็นฉันในลุคนี้แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่หรอก แล้วไอ้เงินเนี่ยนะมันไม่จำเป็นสำหรับฉันเลย ฉันไม่ได้รักเธอเพราะเธอแต่งตัวแบบนี้ ฉันรักเธอที่เป็นเธอ รักเธอที่นิสัยใจคอของเธอ
ฉัน อยากจะบอกว่า ฉันก็รักนายเหมือนกัน
แล้วมันมีอย่างหนึ่งอ่ะ ที่ฉันอยากจะถามเธออะ เธออยากให้เราสองคนเนี่ย เป็นแฟนกันจริงๆไหม
นี่ นายพูดจริงเหรอ
จริงสิ
ฉันตกลง
It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me.